สวัสดีครับพี่น้องครับ มาอยู่กับช่องอนันต์ลั่นทุ่งครับกับบ่าวไก่ มื้อนี้สิพามา เฮ็ดขนไก่ให้เรียบครับ โดยวิธีนี้ครับง่ายๆครับ นี่ครับ แชมพูผสมน้ำครับพอหมาดๆครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งครับว่าสิได้ผลบ่ มาเบิ่งครับ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวแรกครับ นี่ครับ ตัวแรกก็สิ นี่ครับขนคอเพิ่น ก็ยัง หยองครับ นี่เบิ่งก่อนสิเฮ็ดครับ ว่าเป็นจั่งใดครับนี่ครับก็ยังหยองครับ เดี๋ยวมาเบิ่งหลังเฮ็ดครับว่าสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวมาเบิ่งอีกตัวครับ ตัวนี้ก็ <laughs> จับยากแหน่จักหน่อยครับตัวนี้ หยองแห้งครับ นี่ครับ นี่ ก็สิประมาณนี้ครับ ขนคอเพิ่น ก็ยัง หยองครับ นี่ครับ เดี๋ยวบ่าวไก่สิมาเฮ็ดว่า สิใช้วิธีใดครับ แต่ว่าแชมพูเฮาผสมน้ำมาแล้วครับ เดี๋ยวเฮามาเฮ็ดครับ นี่ครับ อุปกรณ์เฮาอันนี้ ไก่เฮามาเฮ็ดให้เบิ่งครับ นี่ครับ อุปกรณ์เฮาครับ แชมพูกับน้ำผสมกันครับเดี๋ยวเฮามาเบิ่งว่า ข้อ ประมาณนี้ สิเป็นจั่งใดครับ ถ้าเป็นครีมนวดอาจจะดีกว่านี้ครับเพราะว่าเราเอาเป็นแชมพูครับ แชมพูธรรมดา เดี๋ยวมาเบิ่งว่า หลังเฮ็ดแล้วมันจะเป็นจั่งใดครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวทิ้งไว้มันแห้งครับ ให้เพิ่นแห้งเองครับ นี่ตัวที่สองครับ นี่ครับ คอเพิ่น ก็ยัง งอนๆหยิกๆครับ เดี๋ยวเอามาเฮ็ดครับ อยู่ซื่อๆ จับไว้อย่าให้เพิ่นดิ้นครับ สิประมาณนี้ครับ เฮาลูบประมาณนี้ครับ เดี๋ยวทิ้งไว้ครับ แห้งเองครับพี่น้องครับ มาเบิ่งครับ ตอนนี้กำลังแห้งครับ เริ่มสิเรียบแล้วครับ ผ่านไปประมาณ 5 นาทีแล้วครับ เพราะว่าให้แห้งเองครับ เพราะเฮาบ่มีไดร์ เข้มนี่คือกันครับ เริ่มแล้วครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งอีกจักหน่อยนะครับ ถ้าเบิ่งอีกจักหน่อย น่าจะแห้งครับ สิเรียบหรือบ่เรียบครับ มาเบิ่งครับ เริ่มแห้งแล้วครับ นี่ครับ เริ่มจะเรียบแล้วครับ ตัวนั้นเฮาบ่ทันเบิ่งครับ บ่ทัน เสือเข้มบ่ทันเบิ่งครับ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งครับ แต่ว่ายังบ่ทันแห้งคัก นี่ครับ เข้ม ก็สิประมาณนี้ครับ แต่ว่ารออีกสักพักครับ นะครับ เพราะว่าเพิ่น รออีกจักหน่อยครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันครับ ไป บ่ไปครับ รอเบิ่งครับ แห้งแล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเราจับให้เบิ่งครับ นี่ครับ ตัวแรกครับ เดี๋ยวออกมาแจ้งๆ ครับ นี่ก็สิเรียบประมาณนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ เรียบประมาณนี้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกตัวหนึ่งครับ อันนี้ก็แห้งแล้วครับ ครับ เป็นแก้งครับ ฝั่งนี้ ก็สิประมาณนี้ครับ เรียบครับ นี่ครับ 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 เรียบครับ นี่ครับ ก็ประมาณเดียวกันครับ นี่ครับ เบิ่งใส่กันครับ นี่ครับ ได้แล้ว ประมาณนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ เรียบครับพี่น้องครับ ใช้เวลาจักหน่อยครับ เพราะว่าเราบ่มีไดร์ครับ นี่ครับ เสือเข้ม นี่ครับ ขนก็สิประมาณนี้ครับ ถือว่าเรียบครับพี่น้องครับ นี่ครับ ก็เป็นเทคนิคดีๆ ครับ นี่ครับ ยาสระผมครับ แชมพูครับ ผสมน้ำเล็กน้อยครับ เอามาลูบ วิธีก็ตามนั้นเลยครับ ง่ายๆ เอามาลูบ เอามาขยี้ใส่ขนครับ เรียบครับ ถือว่าได้การอยู่ครับ เทคนิคดีๆ ครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากพี่น้องครับ กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้บ่าวไก่แหน่เด้อครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ